สกายวอล์คภูเลิศเขาค้อเพชรบูรณ์ค่ะเรานั่งรถไฟจิ๋วกันอยู่ ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์รอบๆรีสอร์ทเลย ไปเราไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง เห็นวิวพาโนรามาเลย อันนั้นเป็นสะพานสกายวอล์คเป็นสะพานกระจก รถไฟฝั่งนี้จะวิ่งไปทางที่มีรีสอร์ทนะคะ ไม่มีสกายวอล์กด้วยคนขึ้นไปเต็มเลย ถ้าสมมุติว่า เรามาพักที่รีสอร์ทเนี่ยเราจะเล่นเครื่องเล่นทุกอย่างฟรีเลย แต่ถ้าไม่ได้มาพักก็เขาก็มีจุดขายตั๋ว รถไฟก็จะวิ่งพาดูวิวรอบๆ อันนี้จะเป็นบ้านพักของรีสอร์ท มี8หลัง เมื่อคืนนี้เรามาพักกันที่นี่ ที่พักติดเนินเขาเลยนะ ที่พักจะหันหน้าไป ทางวิวเห็นวิว รอบๆเป็นภูเขาเต็มเลย เห็นไหมนี่รอบหน้า มีหมูเด้งด้วย เห็นวิวไหมคะ เนี่ยแหละ ถ้าเรามาพักที่รีสอร์ทเราจะเห็นวิว สวยมากเลย สองข้างเลย ลูกสาวชอบมาก นั่งรอบที่3ละ โอ้ วิวสวยมาก นะ เห็นไหม บ้านพักบนเนินเขาเลย เงียบสงบไม่พลุกพล่าน ก็ สวยค่ะ สมราคาแล้วก็คุ้มค่า นอกจากได้พักในที่เงียบสงบแล้วก็ได้พาลูกเที่ยวเล่นในบริเวณที่เดียวกันเลย ไม่ต้องตระเวนรถไปไหนไกลเลย แนะนำเลยค่ะให้มาที่นี่ สกายวอล์คภูเลิศเขาค้อ ลอง ต้องจองมาก่อนนะคะ เพราะว่าบ้านพักเขามีแค่8หลัง ถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลคงไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าช่วงเทศกาลนี้ต้องจอง เขาบอกว่าค่อนข้างจะเต็ม ฟรีอาหารเช้า ก็ไม่ฟรีหรอก เขาคิดรวมไปแล้วแหละ อาหารเช้าเสิร์ฟถึงหน้าห้องเลย